เอามานี่แหละไปใช้แต่เขาจะใช้วิดีโออยู่ดีไหม
เอาเอาไปเลยเอา
มีข้างวะ
เอาแบบเอาแบบภาคภาคเบิ่งภาคภาคเอาไหนบ่เอาไปสิไม่ได้
เฮ็ดไงจะสั่นเรา
คือว่าเอาไปข้างไม่ข้างยังดีๆเลยนะ
นี่แหมนี่แหมตัวอ้วนเนี่ยว่าว่างน้ำมันนี่ไหมเนี่ยไหมว่างอย่างนี้นี่ไหมเสียบไป
ไปก่อนเลยก่อน
เออไม่ใส่ตาไม้นี่หัวไม้นี่ดิตั้งไหนไม้นี่โอ้ยบ่ได้เลี้ยงดอกตกปุ๊บตรงนี้ตกปุ๊บตรงนี้เนี่ยตกปุ๊บตรงนี้เนี่ย
เฮ้ ย
เอาคือเจ้าคือบ่ภาคเนี่ยภาคบ้านเจ้ามีบ่ภาคอ่ะ
ไปแล้วก็ไปจุดหาแล้วก็ไป
ภาค เขาภาคจังไหนภาคเบิ่งเอาภาคภาค
ไปปึ๊ดหายไปแล้วครับท่านหายไปแล้ว
แนวไปเห็นจักกันหน่อยเลย
ยังไม่โผล่หัวนะครับยิง
เอาไงเบิ่งเอาไงเบิ่ง
ดูดนมกระเทยลงมาตุ๊ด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 
เออ เออ
เอา ไปเลย เอ้ยมันไม่เห็นมามันไปไว้เดี๋ยวมา
ไป
มันบังหน่อยนะ
พอไทยร้อนนี่เม็ดหกสิบเนี่ยมันจะปล่อยอยู่นี่ดีดปิ้งหางอยู่ที่ไหน
เออ เจ้าเบิ่งขึ้นสูงสูงๆลงซาซ่านี่เจ้าก็บอกเคยได้ยินว่า
ดูดนมกระเทยลงมาครับ
บ้าน
ดูดนมกระเทยลงมาแล้ว
เอา
แกตายอุ้ยต้องน้ำหนาวกันมึงมือนี่
เอ้ย
เอาลูกใจแล้วเลยเอา
ปล่อยหางแล้วปล่อยหางแล้ว
โอ้ใส่ปะ
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
พี่ทำไมเนี่ย
เอ้าไม่หายนะครับ ไม่เห็นหางเลยครับ
บ่เห็นยัง
เข้าที่ฟ้าไปแล้ว
เออก็คือฝ่าไปแล้ว เอาเอาเอาฝั่งไงเบิ่งเอาฝั่งไงเบิ่งเออ
เอาไปมาแลกมายังอ่ะ
ให้เอาไปมาแล่งกันเลยสัน
ไปมาแลกเอามาแลกมา
มันมันยังเห็นมันยังเห็นมันยังเห็นไฟ
จุด อืม
อันนี้อันนี้ไม่ค่อยแตกหรอก
ให้ความรู้เรื่องบั้งไฟเบิ่งมีความรู้ป่ะเจ้า
เอาละเอาละเอาละ
เอาให้ความรู้เรื่องบั้งไฟเบิ่ง
เสียหน้าเป็นไรกันเรื่องมันค่อยตัว
ฮะ เป็นหยัง
เล่นที่แล้ว
เล่นยังไง
ยั่งนี่นะ
อันไปหาไอ้หัวละข้างนี้หัวน่ะอ้าว
เคยจูดบ่นี่
โอ้โธ
เคยเฮ็ด่เฮ็ดเป็นบ่กูรู้บ่นี่
เมืองหนองคายนี่นี่กาบนั้นหมองไหนที่สูงเมืองหนองคายเลย
บ่ภาคภาคเอาแน่
เฮ้ยยุ่งยุ่ง
หาย
ภาคบั้งไฟ
ตอบไม่ได้บ่
เออ
ไปแล้วครับไปแล้วปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดปิ้งแม่
ฝ่าใจเนาะ
ไปแล้วครับหมุนจิ้ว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 เลย
โอ้ไปไกลเว้ย
เย็นลงสั่งกาแฟกินได้เลยครับ
เวลาเวลาเขาผางสิบ่
นี่สิแล้วขึ้น
ขึ้นสูงสูงลงซาซาจังซี้
เอ อดูดนมกระเทยลงมาแล
เอ้
วตูดตูดเลยนะมันสี่กล้องจับ
อ ว่า
อันนี้มันทำยี่สิบวิ
เอา UCB มีลมบ่
เขาเบิ่งแล้วแล้วมันดีลงเขาเบิ่งใส่บอก
พูดแล้ว กูรู้ กูรู้เรื่องหมองไฟหนองคาย
ฟังดาว